จูจูมารีจูมารีมารีมาดูจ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 ูดูดูชาดาชา เอามุกคำถามอีกไหม
ไม่เอา
ตอบเองก็ได้ถามไม่ค่อยมีใครจะตอบตอบเองเลย โอเคไม่เอาใช่ไหมไม่เอาก็ไม่เอาแต่คลิปหน้าถ้าไม่รู้จะเล่นอะไรก็อาจจะเอาคือทุกคลิปจะต้องมีอะไรแบบเนี้ยจะไม่มีการแบบเอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาต้องมีอะไรเล่นก่อนเปิดคลิปโอเคป่ะเพราะฉะนั้นดูให้จบรู้เปล่าถ้าดูจบก็จะดีดีมากๆไม่กลอไม่อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมถ้าเข้าใจแล้วก็ไปฟังนิยายกันดีกว่า เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง Diary ของสมปองโดย Chaleeisis ตอนที่สามสิบนะครับนิยายเรื่องนี้มี E - book ถ้าใครสนใจหนังสือก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันได้นะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ บทที่สามสิบเหตุผลของพี่สยาม ปอง ฮะ ข้างหลัง ผมหันไปมองตามที่ลันตาบอกก็พบกับผู้หญิงสวยมากคนหนึ่ง ทำไมวะ มึงไม่ตาลุกวาวหน่อยเหรอ กูจะตาลุกวาวทำไม ถ้ามึงไม่ตาลุกวาวก็ทำหน้าหื่นกามหน่อยก็ได้ ไม่ ขืนทำแล้วผัวรู้ขึ้นมากูก็โดนเตะนะสิ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายกว่าๆแล้วครับผมนั่งทำ lecture sheet ของวิชาภาษาอังกฤษอยู่ที่หน้าตึกคณะกับลันตา ส่วนเพื่อนรักอีกสองคนไปซื้อน้ำกับขนมช่วงนี้เป็นคลาสว่างของพวกผมเดี๋ยวมีเรียนฟิสิกส์อีกทีตอนบ่ายสามครึ่ง แค่คิดว่าจะต้องเรียนฟิสิกส์ก็อยากจะไปกระโดดน้ำตายแล้วอะ ไม่ตายอีกเพราะว่ายน้ำเป็นพามพาม ผมควรเลิกติงตองและรีบทำเลคเชอร์ให้เสร็จช่วงอาทิตย์นี้หัวหมุนมากเลยครับ งานไม่เยอะชิบหายอีกอาทิตย์กว่าๆก็สอบ final แล้วด้วยงานคณะก็ต้องทำนี่ผมอยู่แค่ปีหนึ่งเองนะแต่ดูสิ่งที่ต้องรับผิดชอบสิ แต่คนที่เหนื่อยชิบหายกับผมก็คงจะเป็นพี่สยามนั่นแหละตอนนี้แผลที่หัวมันก็หายดีละกลับมาแข็งแรงร่าเริงแจ่มใสจ้องจะปู้ยี่ปูยำผมอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยจะว่างเว้นจากเรื่องพวกนี้หรอก เออเมื่อวานที่ผมพาพี่สยามไปตัดไหมมันเป็นวันที่ปวดประสาทมากเลยครับปวดประสาทตั้งแต่ตอนพามันไปตอนรอหมอตอนตัดไหม ยันตอนกลับมาที่หอมันงองแงมากเด็กมสองยังไม่งองแงแบบมันเลยอะเอาจริงๆผมยังจำเสียงกรี๊ดที่มันเปล่งออกมาตอนที่โดนตัดไหมได้เลยคือแค่มึงตัดไหมปะมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นสักหน่อย เราจะเป็นจะตาย ปอง จะให้กูหันไปมองใครอีกล่ะ เปล่าจะถามว่าทำถึงไหนแล้ว เนี่ย ผมบอกก่อนจะยื่นสมุดเลคเชอร์ให้ เออลันตาเอาเลคเชอร์ของฟิสิกส์ให้ดูหน่อยสิ เพื่อนรักหยิบสมุดเลคเชอร์ส่งให้ผม มึงทำละเอียดเหมือนกันนะเข้าใจง่ายด้วย แน่ละกูชอบภาษาอังกฤษพอๆกับคณิตเลยนะ มึงน่าเอาความตั้งใจมาใส่ให้ฟิสิกส์ครึ่งหนึ่งนะ ไม่เว้ยกูต่อต้านฟิสิกส์มาตั้งแต่ม สี่ละและกูก็จะต่อต้านต่อไป กูขอให้มึงโชคเลือดเอ้ยโชคดี ถ้าจะพูดขัดขนาดนั้นมึงก็ไม่ต้องแก้ก็ได้ ผมเบ้ปากใส่อีงูพิษพอมันเห็นแบบนั้นมันก็แลบลิ้นใส่ผมหน้าเหมือนไส้ชิบสังเกตที่รอบคอลันตานี่มีรอยจุบไปจ้ำๆเต็มไปหมดเลยนะแถมรอยยังดูใหม่ๆด้วยสงสัยเพิ่งโดนป้าไปเมื่อคืนชัวร์ พี่ทะเลนี่ต้องเป็นพวกขี้หวงแน่เลยว่าไม่งั้นไม่ทำรอยไว้ขนาดนั้นหรอกลันตามันก็ยอมให้ทำเนาะเป็นผมนี่ไม่ได้เลยอะถ้าพี่สยามทำรอยล้นคอแบบนั้นนี่มีตบคว่ำแน่นอน สมลัน อะไร รอยจูบเต็มคอเลยนะผมหรี่ตามองมันพลางยิ้มกรุ้มกริ่มหนักเลยสิถ้าเมื่อคืนน่ะ เออปวดทั้งตัวเลยกูเนี่ยพี่ทะเลแม่งคึกมาจากไหนไม่รู้ กูถามอะไรมึงหน่อยสิ ว่ามา มึงกับพี่ทะเลไปเป็นแฟนกันได้ยังไงวะไปจีบกันตอนไหนเนี่ย จีบกันครั้งแรกตอนม สี่มั้ง เอ้าก็รู้จักกันมานานแล้วงั้นสิ ใช่กูตามจีบพี่เขามาตั้งนานเพิ่งจะยอมคบกับกูเนี่ย ดีเนาะ กูยินดีกับมึงด้วยแล้วกันนะ ขอบใจ มันยิ้มรับบางๆก่อนจะอ่านเลคเชอร์ต่อ ผมนั่งเท้าคางมองเพื่อนรักพลางคิดเรื่องของตัวเองไปด้วย มันดีนะที่ลันตาพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าตัวเองเป็นแฟนของพี่ทะเลเนี่ย ส่วนผมก็ยังพูดไปตรงๆไม่ได้ก็นะ พี่สยามกับผมยังไม่ได้คบกันนี่ แต่คิดไว้แล้วครับว่าจะไปขอมันเป็นแฟนตอนที่ไปค่ายด้วยกันเทอมหน้า เหมือนจะนานแต่ก็ไม่นานเนี่ยอีกเดือนกว่าๆหรือนานวะ ช่างแม่งจะนานหรือไม่นานก็ตัดสินใจไปแล้วว่าจะขอมันคบเป็นแฟนช่วงนั้น คือเมื่อไม่กี่วันก่อนผมโดนพี่ขันสั่งให้จัดหาค่ายที่จะพาเด็กวิศวะโยธาไปอบรม แล้วมันมีค่ายหนึ่งที่มีวิวสวยมาก อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกคือค่ายเนี่ยอยู่บนเขาแล้วช่วงนี้อากาศจะเย็นผมว่าที่นี่แหละเหมาะที่สุดแล้ว เมื่อวานผมลองโทรไปถามข้อมูลหลายๆอย่างมากะว่าเดี๋ยวจะนำไปเสนอพี่ขันนี่แหละครับหวังว่าท่านเฮดวากจะพึงพอใจ ผมอยากไปค่ายนี้มากเลยนะมันมีเนินไว้ดูดาวที่รายล้อมไปด้วยดอกยิปโซอะคือมันโคตรสวยคงโรแมนติกมากแน่ๆถ้าผมขอพี่สยามมาเป็นแฟนที่นั่น เชื่อได้เลยว่ามันจะต้องกลายเป็นความทรงจำที่ดีของเราสองคน ขอให้ได้ไปด้วยเถอะ สมปองเย้ย ผมสะดุ้งทันทีที่ได้ยินเสียงนั่นคือไม่ต้องหันไปดูก็รู้เลยครับว่าเสียงใคร คนบ้าที่ชอบพูดผ่านโทรโข่งก็มีคนเดียวเท่านั้นแหละพี่สยามไง พี่สยามสวัสดีครับลันตายกมือไหว้
สวัสดี
มันเดินมาหยุดอยู่ที่โต๊ะผมในมือก็มีชีตปึกใหญ่ติดมาด้วย
มึงทำอะไรอ่ะ
นั่งจดเลคเชอร์แล้วมึงไม่มีเรียนหรือไง
มีเรียนตอนบ่ายสามครึ่งเพราะมึงเนี่ยแหละ
รู้ตารางเรียนกันด้วยแฮะ อีงูพิษเท้าคางมองผมกับพี่สยามสลับกันมองอะไรของมึงวะทำอย่างกับไม่เคยเห็นกูกับมันงั้นแหละ แล้วนี่จะหงุดหงิดทำไมวะปอง
รู้สิมันเป็นน้องรหัสนี่
มึงมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยพี่สยาม ไม่มีที่ให้ไปหรือไง เพื่อนไม่คบเหรอวะถึงได้ปลีกตัวเดินร่อนมาหากูเนี่ย
กูจะมาบอกมึงว่าวันนี้มีประชุมคณะกรรมการตอนห้าโมงครึ่ง
แค่นี้นะผมเลิกคิ้วมองมันทำไมไม่ไลน์มาบอกวะ
ไลน์มาก็ไม่ได้เห็นหน้ามึงนะสิ
อีเชี่ย ผมยกมือทาบอกตัวเองโดยอัตโนมัติพลางมองหน้าเจ้าของคำพูดนั้นตาปริบๆที่มันพูดก็แค่คำพูดธรรมดาธรรมดาเองปะวะปอง ไม่เห็นต้องใจเต้นแรงขนาดนี้เลย พี่สยามดูชอบใจนะที่ผมแสดงอาการแบบนี้ออกไปให้มันเห็นเนี่ย แพ้ทางมันเฉยเลยปองเอ้ย ถ้าเห็นจนพอใจแล้วก็ไปสักทีไป ผมโบกมือไล่มัน ต้องไล่ครับ คืนมันยังอยู่ตรงนี้ ผมจะต้องโดน damage อีกนะ
แค่นี้ถึงกับไล่กันเลยเหรอ
มันเอ่ยเสียงอ่อนก็จะเบะปากน้อยๆ
ใจร้ายจัง
ไม่เคยใจดีกับมึงอยู่แล้ว จะไปไหนก็ไปไปรำคาญจริงๆ พูดผ่านโทรโข่งอยู่ได้ ผมแย่งโทรโข่งมาจากมือมัน แม่งเอ้ย ไอ้ที่พูดว่าไลน์มาก็ไม่ได้เห็นหน้ามึงนั่น ก็ได้ยินกันไปครึ่งคณะแล้วมั้งเนี่ย ดีไม่ดีได้ยินไปยันตึกแพทย์โน่นน่ะ โทรโข่งหาอะไรไม่รู้เสียงดังชิบหาย อีมะ พี่สยามยกมือปิดปากตัวเองไว้ก่อน อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้มันจะพูดว่า
อีเมียเหรอพี่สยาม แน่พูดจามีเงื่อนงำนะ
ลันตาหรี่ตามองอย่างจับผิด มันจะพูดว่าอีเชี่ยต่างหาก ผมแก้ต่างให้ก็จะมองตาขวางใส่ ไปเช็คหูซะบ้างนะมึงอ่ะ มันเบ้ปากใส่ผมทันที
เดี๋ยวกูจะให้มึงไปกับกู จะได้รู้ว่าใครกันที่ฟังผิด
มึงนี่มัน ผมถลึงตาใส่มันก่อนจะหันไปทำหน้าโหใส่พี่สยาม ส่วนมึงก็ไปได้ละ เออ ใช่สิ เพราะกูเป็นสยามไง เจอหน้าแป๊บๆก็ไล่ ใช่สิ มันจะดราม่าเพื่ออะไรวะ ไปได้แล้วเจอกันตอนประชุม เออ งอนแล้วสัตว์ มันหยิบโทรโข่งจากมือผมไปก่อนจะเดินสะบัดไปทันที ฮะ งอนงั้นเหรอ คิดว่าคนอย่างสมปองจะง้อหรือไงวะ เฮ้ย ต้องเปลืองเนื้อเปลืองตัวอีกแล้ววะ ไม่เป็นไร ปกติผมก็เปลืองเนื้อเปลืองตัวอยู่แล้ว จะเปลืองเพื่อง้อมันอีกสักหน่อยก็คงไม่เป็นไรหรอก ที่ผมไม่อยากให้มันอยู่ตรงนี้นานเพราะกลัวว่าลันตาจะแซวมากกว่านี้ครับรำคาญ และอีนี่ก็แซวเว่นแซวเวอร์แซวไม่หยุด ต้องเอาอะไรมาอุดปากถึงจะเงียบอะ
ปอง
ฮะ
ประชุมได้ความว่าไงเอามาเล่าให้ฟังบ้างนะ
มึงก็ให้พี่ทะเลเล่าให้ฟังดิ เขาก็เป็นคณะกรรมการ เดี๋ยวเขาก็ต้องไปประชุมอยู่แล้ว
ไม่เอาอ่ะ กูจะรอฟังมึงเล่าดีกว่า เผื่อมีงานส่วนของมึงที่กูพอช่วยได้กูจะได้ช่วยไง
ผมมองมันตาโต มึงพูดจริงปะเนี่ย
จริงสิวะ คนอย่างกูถ้าบอกว่าจะช่วยก็คือช่วย รีบทำเลคเชอร์ต่อดีกว่าเดี๋ยวเสร็จไม่ทัน
โอเค ผมรับคำก่อนจะก้มหน้าป่าเลคเชอร์ต่อ ประชุมของคณะกรรมการวันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของค่ายโยธานี่แหละ คิดแล้วก็เหนื่อยนะ เรียนเสร็จก็ต้องไปประชุมต่ออีก แม่งแย่ตรงที่ก่อนประชุมต้องเรียนฟิสิกส์ไง ผมต้องอยู่ในสภาพไร้วิญญาณแน่นอน คิดแล้วปวดใจ มันก็จะประมาณเนี่ยเข้าใจไหม ไม่ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจอะไรสักอย่าง ผมนั่งนิ่งๆ มองกระดานไว้บอร์ดด้านหน้าอย่างไร้สติ หูได้ยินเสียงพี่ขันพูดอะไรสักอย่างที่มันดังอู้อี้อู้อี้ ตอนนี้ผมกำลังประชุมคณะกรรมการอยู่ครับ ประชุมในสภาพที่ใกล้ตาย การเรียนฟิสิกส์เมื่อก่อนหน้านี้ทำลายพื้นที่สมองส่วนสติผมพังไปหมดแล้ว ความรู้สึกเดียวตอนนี้ก็คืออยากกลับหอและอาบน้ำนอน นอนกอดพี่สยามด้วยนะ มึงเข้าใจที่พี่ขันพูดไหมเนี่ยปอง ผมหันมองคนข้างๆ คิดว่าเข้าใจประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่าเรียกว่าเข้าใจเลย พี่สยามเลื่อนมือมาจับมือผมที่อยู่ใต้โต๊ะเบาๆ เป็นอะไร ไม่สบายเหรอ
กูเบลอฟิสิกส์นิดหน่อยอะผมบอกเสียงอ่อน อยากจะนอนเอนหัวซบไหล่มันแต่ทำไม่ได้ งงแง
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วอดทนก่อน
ผมพยักหน้ารับเบาๆ เออ แล้วนี่หายงอนกูแล้วเหรอ
งอน อ๋อ เรื่องเมื่อบ่ายใช่ไหม
ใช่
กูก็พูดไปงั้นแหละไม่ได้งอนหรอก
มันยิ้มหวานให้พลางใช้ปลายนิ้วลูบมือผมเบาๆ ชอบความรู้สึกนี้จัง ชอบนะที่มัน up skill ความโรแมนติกขึ้นไปเรื่อยๆ คือบางครั้งการกระทำเล็กๆน้อยๆผมก็มองว่ามันดูโรแมนติกแล้วอะ ไม่รู้นะว่านิยามของคำว่าโรแมนติกแต่ละคนเป็นยังไง แต่ของผมมันก็จะเป็นอะไรประมาณเนี้ยแหละ ยิ่งเวลาก่อนนอนเนี่ย จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลย พี่สยามจะถามตลอดว่าวันนี้ผมเหนื่อยไหม มันจะดึงผมไปกอด หอมแก้มผม ยิ้มหวานๆให้แล้วก็บอกให้ผมนอนหลับฝันดี โมเมนต์เหล่านี้มันดีจริงๆนะ ผมเสพติดรอยยิ้มของพี่สยามอย่างถอนตัวไม่ขึ้น ชอบเวลามันยิ้มหวานๆให้ ยิ่งถ้าพูดเพราะๆใส่แล้วยิ้มหวานตามนี่ มาดผู้ชายอบอุ่นสัตว์เลยอะบอกเลย แต่มาดนี้ผมสั่งมันไปแล้วว่าให้ทำกับผมได้แค่คนเดียว ห่วงครับวงเล็บมากๆเลย
สมปอง
ครับ ผมสะดุ้งก่อนจะมองพี่ขัน ว่าไงครับพี่
เดี๋ยวทำข้อมูลเรื่องค่ายมาส่งกูด้วยนะ เอาก่อน final แล้วกัน
ได้ครับ
โอเคงั้นวันนี้ก็ไว้เท่านี้แหละนะ แยกย้ายได้
พี่ขันบอกก่อนจะเก็บของใส่กระเป๋าแล้วเดินนำชาวบ้านออกไปทันที รีบไปไหนวะ ผมนั่งมองเหล่าคณะกรรมการที่ทยอยพากันเดินออกไปจนหมด ตอนนี้ในห้องเหลือแค่ผมกับพี่สยาม เวลาตอนนี้ประมาณเกือบสองทุ่มแล้วครับ ท้องฟ้าข้างนอกนี่โคตรมืด
ไปเถอะปอง
พี่สยามเก็บของให้ผม
กลับหอกัน
อยากกลับนะ แต่ไม่มีอะไรจะเดินแล้ว ไม่อยากขยับตัวเลย
งั้นเอางี้
มันเดินมาใกล้ก็จะหันหลังแล้วย่อตัวลง
ขึ้นมาเร็ว
กูหนักนะ มึงจะแบกไหวเหรอ
ไหวสิ ขนาดมึงตัวเล็กนิดเดียวยังพยุงกูส่งถึงมือหมอได้เลย มาเร็วๆได้กลับหอกันไปนอนไง
ก็ได้ ผมขยับตัวขี่หลังพี่สยามไว้ แขนก็คล้องคอมันไว้หลวมๆ พี่สยามถือของแถมยังแบกผมเดินออกมาจากห้อง นี่มันยอดมนุษย์ชัดๆ อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าผมอ้วนขึ้น มันต้องหนักมากแน่ๆ แต่ว่าจะให้เดินเองก็ไม่ไหวอะสมองมันดาว ร่างกายก็เลยดาวตาม แต่ผมจะอ่อนแอแค่วันนี้ละ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับไปแข็งแกร่งเหมือนเดิม เชื่อปองสิ ผมซุกหน้าลงกับบ่าพี่สยาม กลิ่นหอมๆจากตัวมันก็ลอยมาแตะจมูกด้วย ผ่านไปทั้งวันนี่เหงื่อไม่ออกบ้างเหรอวะ กลิ่นถึงได้ยังหอมอยู่แบบเนี้ย ตัวมึงหอมจัง
คิดอย่างนั้นเหรอ
ใช่สิ มึงไม่ได้กลิ่นของตัวเองหรือไง
ไม่ได้สนใจ
มันบอกก่อนจะเหลือบมองผม
ชอบกลิ่นตัวกูไหม
ชอบสิ
เหรอ แล้วชอบกูไหม
ผมเลือกที่จะไม่ตอบ ตาก็เหลือบมองมันซื่อๆ
ไม่บอก แต่กูชอบมึงนะ
แค่ชอบเหรอ ผมเอาคางเกยไหล่มันไว้ ไม่ใช่รักเหรอ ฮึ มึงนี่มัน กูทำไมล่ะ แล้ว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 ไม่รักเหรอ ผมถามมันก็จะเบะปากน้อยๆ พี่สยามก็จมูกลงบนแก้มผม ไม่บอก ว่าแล้วมันก็ยิ้มหวานให้ ยอมแล้วครับ ยอมทั้งใจเลยเจอแบบเนี้ย เออไม่บอกก็ไม่เป็นไร ถึงมึงจะไม่พูดกูก็รู้อยู่แล้วล่ะว่ามึงรักกู กูเองก็ เอาละก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ สามสิบ นะครับ เป็นไงบ้างโมเมนต์ตอนจบ โอ้โห โคตรดีอะ โมเมนต์แม่งดีมาก ดีเกิน แต่ไม่รู้ผมสื่อไปได้ดีแค่ไหนนะ ถ้าเกิดไม่ดีพอก็ขออภัยด้วยนะครับ ฝากไปติดตามผลงานของคุณนักเขียน Chaleeisis ด้วยนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ไปคอมเมนต์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ช่วงสนทนาห้าคอมเมนต์ ช่วงสนทนาห้าคอมเมนต์วันนี้ไปดูคอมเมนต์แรกกันเลยครับ จากคุณ พูนเอ่ออะไรอะเอ่อชื่อนั่นแหละครับ แอดมาเป็นลูกเขยแม่ปะแม่มีลูกชายอยู่สองคนเลือกได้เลย จะเป็นเขยเล็กหรือเขยใหญ่ เขยไหนได้เงินเยอะสุดครับก็เลือกเขยนั่นแหละ <laughs> ไปดูคอมเมนต์ที่สองกันเลยครับ จากคุณเอ่อปีชานะ เดี๋ยวโดนปรับทัศนคติ <laughs> แฮ่ๆแหมไม่โดนหรอกครับ เพราะว่า เฮ้ย รถตู้อะไรมาหน้าบ้านวะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ รถใครวะ ไม่มีไม่มีหยอก ไปดูคอมเมนต์ที่สามกันเลยครับ จากคุณยาโอย แอดเป็นแฝดของลูฟี่ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเป็นฟี่ทุยเป็นพี่ชายของลูฟี่ครับ ชื่อเอสที่ตายไปแล้ว ตอนนี้เป็นผี ไปดูคอมเมนต์ที่สี่กันเลยครับ จากคุณมอนมอน ปรากฏว่าแอดบ้าไปแล้ว ตั้งแต่รู้จัก ตั้งแต่รู้จักวัตานาเบ้มาคนที่บ้านถามว่าเป็นอะไรมากเปล่า เออ นั่นดีเป็นอะไร ไม่เห็นจะรู้เลยว่าเป็นอะไรเนอะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็อยากจะไม่รู้จักใช่ไหมครับ แต่เสียใจด้วยนะครับที่ย้อนเวลากลับไปไม่ได้นะ <laughs> ไปดูคอมเมนต์สุดท้ายกันเลยครับ จากคุณ พิจิตา แอด ชุดวันนี้จะพาไปจับปลาเหรอ ใช่ครับ จะพาไปจับปลายุ เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับช่วงสนทนาห้าคอมเมนต์นะครับ ถ้าใครอยากร่วมสนุกคุณสามารถร่วมสนุกง่ายๆเพียงแค่คอมเมนต์อะไรก็ได้ไปที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครอยากถามหรืออยากคอมเมนต์กวนๆหรืออยากปั่นอะไรก็จัดมาได้เลยนะครับวาตานาเบ้ชอบอยู่แล้วนะ ไม่ว่านะ ก็เต็มที่ไปเลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ จับแปว สวัสดีครับผมวาตานาเบ้ ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด